Hi ladies and gentlemen こんにちはこんにちは 안녕하세요 สวัสดีครับพบช่อง PPAG Official กันอีกแล้วนะครับ กับเกม Realm of Pixel นะครับ เป็นแนวเกม Turn Based นะครับ ภาพ สอง ดี นะครับ เดินตามช่องนะครับ
Hi! Who on reporting for duty?
ภาพเหมือนดราก้อนบอลเลย ไม่ดราก้อ นเฟก
I await your guidance and commands. Hi! Who on
ภาพสวยใช้ได้นะครับ แล้วก็เล่นง่ายด้วย แต่การใช้จะเกลือหรือเปล่านะไม่รู้นะครับ ส่วนภาษาภาษาอังกฤษนะครับ สามารถโหลดได้ใน Play Store แล้วก็ App Q นะครับ แอปฟ้านะครับ ก็ชอบนะเป็นแนวเทคนิคเลยใช่ไหมอะไรครับฮะมันคืออะไรพูดว่า turn-based ก็ไม่ใช่นะแนว IDLE อาร์ พี จี มากกว่าเพื่ออะไรนะชนะอ่ะเฮ้ยเราจะข้ามนะครับเครื่องนี้ก็ได้ มาแล้วครับ เปิดกาชา สิบวันน่ะเหรอ ไม่กดดูก่อนเหรอ โอ้ชื่ออะไรขึ้นไหม ไม่ขึ้น ก็ขึ้นอยู่นะ รถน่าตัวผู้หญิงนะ โอ้โห
Hi! Who wants reporting for duty?
เอเลีย มีแล้ว
Do you need a fighter to collect protection fees on Star Isle?
เฮ้ย อ๋อ ชอบ เอส อาร์
A quiet night.
เอส อาร์
A
My sword will not dance for a pointless battle.
เอส อาร์ อาร์เป็นผู้หญิง มูนชาโดว์
My sword will not dance for a pointless battle.
ถือโอเคนะ โอ้ไม่ใช่ turn-based ผมว่า IDLE อาร์ พี จี แน่นอนเลย มาเล่นกันเยอะนะครับ เกมใครที่เคยเล่นเกม Dragon Quest สมัยก่อนนะ ภาพเหมือนกันเดี้ย ตัวละครด้วย ตา เดี๋ยวนี้ตัวใหม่ ข้ามเลย โอ้ ใส่เยอะเลยนะครับดู อ๋อยี่สิบก่อน อืมเออา ก็ไม่ค่อยเยอะ มาดูครับว่าเรทมันยังไงพัน ได้เปิดนะพันหนึ่ง เดี๋ยวเดี๋ยว เรทสองดาว แปดสิบเก้าเปอร์เซ็นต์สามดาวเก้าเปอร์เซ็นต์สี่ดาวหนึ่งจุดห้า ห้าดาวศูนย์จุดสี่ ว้าว อะไรนะ เออ ตอนอัดคลิปอยู่นี่ โอ้เกลือครับตรงนี้ ข่าวครับ เกลือแล้วครับ ใช้เท่าไหร่สองพัน สองพันมีไม่ถึงเลย ก็อย่าลืมโหลดเล่นกันเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไปสู้แป๊บนึงครับผมไปเอากับข้าวก่อน แจกเยอะนะครับนี่ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe เป็นกำลังใจช่องผมด้วยนะครับ PPAG Official ครับสำหรับวันนี้ ขอกราบตัวลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่ในเกมหน้านะครับ บ๊ายบาย ไปละ ปูนปูน